ก็สวัสดีครับวันนี้เราจะมา ทำปุ่มให้มันเข้ากับอะไรอะ ฟอร์มของเราอะกับ background หรืออะไรอย่างเงี้ยเรามาเซตปุ่มแบบเทพๆกัน นะฮะแบบพื้นฐานเลย ก่อนอื่นก็สร้างฟอร์มอะไรเรียบร้อยแล้วมาเจอหน้าต่างแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ property property ก็คือที่ควบคุมนะฮะเนี่ย โอเค เรามาเปลี่ยน background กัน background พิมพ์ ให้คุณเลือก background ที่คุณมีหรือเตรียมเอาไว้ออกมานะครับ นี่โอ้โห ตีนนะ เขียวอ่อยเลยช่างแม่ง โอเคนะครับ ก็ให้เรามาสร้าง button one นี่อยู่ทางนี้ button ก็คือปุ่มนี่อันนี้เลยครับ ให้เราสร้างมาหนึ่งโอเค เลือกขนาดที่มันใหญ่หน่อยก็ได้เพราะว่าการเซตแบบนี้มัน ต้องการใหญ่ๆหน่อย นะครับ แบบนี้ flat style ก็คือสไตล์ของปุ่มนะครับ ให้เราเปลี่ยนเป็นแล้วแต่คุณอะดู pop up แบบนี้หรือจะ flat flat ก็คือสี่เหลี่ยมแบบสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมไปเลยอะมันไม่มีนูนไม่มีอะไรเลยนะครับผมจะปรับเป็น flat ส่วนตรงนี้ก็มามันเป็นการปรับเซตแบบขอบ หรือสีเวลาเราคลิกไปอะ เวลาเรา ยังไงอะเมื่อเราปรับเป็นแฟลตแล้วอะ เราเอาเมาส์ไปชี้อะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันจะเปลี่ยนสีอะแล้วเวลาเราคลิกอย่างเงี้ยมันจะเปลี่ยนสีนะครับเรา มาเปลี่ยนกัน ตรงนี้ก็น่าจะเป็นสี ที่เรากดนะครับจะเป็นสีแดง ส่วนเมาส์ที่เราเอาเมาส์ไปแตะตรงปุ่มก็น่าจะให้มันเป็นสีเหลืองนะครับ นี่ครับเห็นไหม เอาเมาส์ไปแตะมันจะเป็นสีเหลืองเวลาเรากดมันก็จะเป็นสีแดงนะครับ ส่วนตรงนี้กำหนดขอบของมันขอบของปุ่มอ่ะ อย่างเช่นถ้าเราไม่ปรับตรงนี้ให้มันเป็นสีเลยให้เราปรับเป็น transparent คือ โปร่งใสนะครับ transparent คือโปร่งใสแล้ว มันเป็นสีแบบว่า สีตาม background อ่ะโปร่งใสนั่นเองครับ อันนี้ปรับเป็น1เดี๋ยวมาดูขอบปรับเป็น1นะว่ามันเป็นยังไง เป็น1ก็อย่างนี้แหละครับ เห็นไหม ขอบขนาดนี้ แล้วเราจะปรับเป็นสัก10เอ้ยไม่ใช่ดิสัก5พอ นะครับ แล้วเรามาดูกัน <laughs> มันก็จะเป็นอย่างนี้ขอบใหญ่มากนะฮะมันจะดูไม่น่ารักสักเท่าไหร่ นะครับ ส่วน black color ให้เรามาปรับ black color เนี่ย มันก็จะไปแบบว่ายังไงอะ สีของมันจะไม่มี มันเป็น transparent คือโปร่งใสเหมือนเดิม แล้วมาปรับที่ transparent มันก็จะโปร่งใสนะครับ เป็นเห็นไหม มันจะไม่มีสีอะไรเลย มันเป็นสีของ ไอ้นี่ black color เลย นะครับ แล้วเรามาตั้งชื่อ ฟอนต์นี่คือฟอนต์ของปุ่มนะครับ เรามาเซตฟอนต์กัน เช่นเราจะเอาฟอนต์เนี้ย แล้วอันนี้คือขนาด นะครับ โอ้โห เอาสัก12แล้วกันเนี่ย ไอเนี่ยให้มันเป็นศูนย์ไปเลยกรอบเนี่ย เนี่ยเห็นไหมมันก็จะไม่มีอะไรเลย ปรับเป็นศูนย์ก็จะไม่มีอะไรเลยกรอบอะอย่างนี้อะไรจะดูน่ารักกว่านะครับ แล้วปรับตรง cursor ให้มันเป็น hand เป็นรูปมือ เวลาเราเอาเมาส์ไปชี้มันจะเป็นรูปมือนะฮะ อันนี้เราจะดูดีกว่า นะครับ แล้วมาตรงที่ font color ก็คือสีของฟอนต์ของปุ่มนะครับ ปรับเป็นสี มันดีมาก สีแดงแม่งเลยนี่ครับ นี่ลองชาร์จดิ แล้ว ตรง text ก็คือ ชื่อ ของปุ่ม เช่นเราจะออกเราจะตั้งชื่อว่า ออก จากระบบนะครับ นี่ เท่ดี ไม่ดีไม่ดีภาษา อังกฤษดีกว่าครับ ถนัดอังกฤษมากกว่า exit นี่แปลว่าออกนะครับ ไม่ต้องไปปรับเลยปรับตามผมอย่างเดียวรับรองรุ่ง เพราะมันไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะครับ enable ก็คือเปิดกับปิดเหมือนเดิม เปิดการทำงาน ปิดการทำงานนะครับ เช่นเราปรับเป็น true เราก็สามารถกดได้นะครับ ปรับเป็น true เราก็สามารถกดได้ เห็นไหม แต่ถ้าเราปรับเป็น ไปเป็น false ดูดิมันจะทำงานได้ไหม มันจะกดได้ไหม เรามาลองปรับกัน ให้ปรับเป็น false นะครับ นี่เห็นไหมมันก็จะเป็นสีเทาเลยมันปิดการทำงานทั้งหมดเลยไม่ว่าคุณจะเซต คำสั่งอะไรเข้าไปอ่ะถ้าคุณเปิดกับปิดอันเนี้ยคุณจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับ ขอเป็นฟูเหมือนเดิมนะครับ ล็อกนี่ก็คือ เนี่ยเวลาเราขยับอย่างเงี้ย คือมันขยับได้มันจะทำให้เราเสียการตั้งค่าเสียการวางที่ให้มันเข้าที่อ่ะ ถ้าเกิดเราปรับเป็น true อ่ะมันจะล็อกให้เราขยับไปไหนไม่ได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นผลดีสำหรับคนสร้างโปรแกรมใหญ่ๆ นะครับ แล้ว dock ล็อกนี่ก็คือตำแหน่งของปุ่มว่าเราจะไว้ตรงไหนครับเช่นเราปรับเป็น none มันก็ไม่สามารถย้ายไปไหนได้มัน แปลว่ายังไงอ่ะเอ้ยไม่ใช่ แปลว่ายังไงเราสามารถขยับมัน ตามใจชอบของเราได้แต่ถ้าเกิดเราปรับตรงนี้มันก็จะมาตรงข้างล่างสุดเลย ข้างบนมันก็ไปบนสุดเลย ข้างมันก็ไปข้างสุดเลย ตรงกลางก็อย่างนี้เลยนะฮะ ฟิล เราปรับเป็นนนดีกว่าเราสามารถไปไหนได้นะครับ ไซส์นี่ก็คือการปรับไซส์นะครับ ก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับอันนี้เซตกันเองได้ โอเค ก็ ทำปุ่มก็ไม่มีอะไรมากแล้ว มีแค่นี้เองนะครับ เดี๋ยว การเอา เดี๋ยว ไอ้ตรงเนี้ย คือการวางตำแหน่งของเทค ของตัวหนังสืออักษรเราอะ เช่นเราไว้ตรงกลางแล้วก็ตรงนี้ถ้าไว้ด้านข้างเลยนี่อย่างนี้ครับ ไว้ข้างบนก็อย่างนี้ประมาณนี้นะครับโอเคเราไว้ตรงนี้ แล้ว Image ก็คือการเอาภาพใส่เข้าไปใน button ขวา นะครับ ถ้าเราเลือก local resource ก็คือการเอาไฟล์โดยตรงเข้ามาเลย โดยที่ไม่เก็บไว้ใน resource นะครับ ถ้าเกิดเราเอาไว้ที่ติ๊กที่ตรงนี้ก็คือ project resource file ก็คือ การ import เอาไฟล์ของคอมพิวเตอร์มาไว้ในโปรเจกต์ของเราเลย แล้วเวลาเราเลือก อย่างเช่นเราเลือกอย่างอื่นอีกอะต้องการจะ import ไฟล์เข้ามาอีกครั้งหนึ่งอะเราก็สามารถเลือกไฟล์นั้นเดิมๆได้ แต่ถ้าไว้ตรงนี้ก็คือมันจะไม่สามารถที่จะเอาไฟล์ของคอมพิวเตอร์ที่เรา import อะเอาไว้ในโปรเจกต์เรา เราก็ต้องเลือกตรงนี้ซ้ำๆซากๆแล้วมันเป็นผลดีนะ มันไม่รก resource เรานะฮะ เราเอาตรงนี้แหละดีแล้ว มันจะไม่รก นะฮะเช่นเราจะเอาไฟล์ อันนี้แล้วกันนี่ปุ่มนะครับ นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ แล้วเรามาปรับตำแหน่งของ Image กันไว้ตรงไหน เช่นอย่างนี้นะครับ โอเค อย่างนี้ เห็นไหมครับ ก็จะแลดูสวยงามนะฮะ โอเค ก็การตั้งค่าไฟล์ หรือตั้งค่า เอ้ย ตั้งค่าไฟล์อะไร หลอนอะไรของมึงเนี่ย ฮะ หลอนอะไร ตั้งค่าปุ่มก็มีเท่านี้แหละ ไม่มีอะไรมากหรอกนะครับ ก็คลิปต่อไปก็รอติดตามชมกันนะครับ ก็ถ้าอยากรู้อะไรหรืออยากตั้งค่าหรือติดขัดปัญหาอะไรก็ถามได้ กดติดตามถูกใจกันมาทาง YouTube หรือทางเพจ อย่างเงี้ยคุณจะรู้ข่าวสารของเราเรื่อยๆนะครับ เป็นผลดีต่อคุณเองนะฮะ นะครับ ก็จบการทำคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละ บ๊ายบาย